ลงพื้นที่ครับไปหาลูกค้าบ้านบากตำบลผักแว่นครับพี่น้องมื้อนี้เอาคลิปข้างคลองมาฝากมาเบิงหยังตีครับพามาเบิงพี่น้องชาวเกษตรอำเภอจังหารพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปีได้แล้วครับมื้อนี้พามาเบิงบรรยากาศลงเข้านาปังแล้วครับพี่น้องเรียบร้อย ไถหุดหว่านเรียบร้อยแล้วครับ ช็อตนี้ เขากำลังขึ้น ต้นซัมฟาเมอร์นี่แหละครับผมกำลังเขียวเลยบรรยากาศดีๆมาฝากครับ มีรถซาเล้งสวน ทางมานำครับ เบิ่งวิถีบ่าวสินเชื่อลงพื้นที่ครับพี่น้องได้ไปหลายๆที่เกาวีเสียววิวธรรมชาติมาฝากครับ จากนี้ไปในช่องทาง YouTube ครับช่องนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำแน่จูล้งCHANEL นะครับ จะเอาวิถีอีสานบ้านเฮาครับที่ลงพื้นที่วิวบรรยากาศธรรมชาติอีสานบ้านเฮาครับไปหม่องใดก็จะเอามาฝากเรื่อยๆนับจากนี้ไปก็จะเป็นอ่าแต่ละตอนแต่ละ อี พี นะครับก็จะมีท่านพี่น้องออกมาอยู่น้ำทงน้ำทาก็มีครับพี่น้อง อยู่บ้าน เพราะว่าเฮาไปได้หลายพื้นที่เฮาก็เห็นหลายบ้านหลายหม่องครับสิเอาบ้านเอาหยังมาฝากเนาะครับเนาะวิถีอีสานบ้านเฮานะครับก็จะถ่ายลงมาไว้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้หลายๆนำแน่ครับพี่น้อง ให้ได้ช่องน้อยๆเนี่ยดังๆปังๆนำเพิ่นครับอันนี้จะเป็นวิธีการทำงานลงพื้นที่หาลูกค้าต่อไปจะเริ่มแรก จะเป็น อ่าอิหยังกับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรกที่เริ่มการทำงานในช่อง ต่อไปเลยครับฝากเบิ่งฝากแย่งกันนำแน่อันนี้เอา วิถีเกษตรอีสานบ้านจังหารเนาะครับตำบลผักแว่นเนี่ยมาฝาก อืมอันนี้ก็จะอยู่น้ำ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 คลองครับเพิ่นใหญ่มาอยู่น้ำคลองได้วิถีเผาถ่านก็มี นะอันนี้ลงนาปังใหม่ครับลงนาปังใหม่นะ มีวัด บันวัดหวายสามัคคี ตรงนี้ถมดินขึ้นเพิ่นก็น่าจะออกมาเฮ็ดเถียงนาหน่อยอยู่ข้างอยู่หน้าครับพี่น้อง เบิ่งว่าวิถีอีสานนี่ไปหลายๆที่ได้เห็นบรรยากาศงามๆครับจักหน่อยเขา เขาขึ้นเขียวๆขึ้นต้นประมาณ ศอกหนึ่งนี่จะบรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง ผักแว่นอันเนี้ยเขาสร้างทางอยู่เขาก็เลยยังม่อนเปิดน้ำมาใส่เขาอีกสักครู่นี่ต้นเขาต้นเขาขึ้นประมาณจักหน่อยเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำมาเต็มคลองนี่แหละครับพี่น้องอันนี้คือเขาขี่รถข้างคลองเลยนะครับนี่เป็นถนนข้างคลองเลย ช่วงเขาเขียวปล่อยน้ำมานี่โอ้บรรยากาศดีไปอีกแบบครับพี่น้อง มื้อนี้มาลงพื้นที่ตำบลผักแว่นมาหาลูกค้าอยู่บ้านบาก ก็เลยเอาบรรยากาศทางนี้มาฝาก ขอใส่เสียงในฟิล์มคือเสียงอีสานเลยนะครับเนาะ นั่นเห็นบ่ กำลังสูบเข้าสูบน้ำอืม มาปรึกษาหารือกันตัวพุ่นน่ะสวนพร้าวก็มีครับพร้าวน้ำหอม บรรยากาศดีๆทางนี้มาฝากครับพี่น้อง จะมีคลองน้ำปล่อยน้ำเข้าใส่ในนา ครับ มีแต่ทุ่งนาอ้อยต้อยกับบรรยากาศวิถีออกมาอยู่ทุ่งนามาอยู่บ้าน เบิ่งครับพี่น้อง สุดหูสุดตาก็มีแต่ทุ่งนาเด้อครับข้าวเขียวบรรยากาศ อยู่กับวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากิน เฮ็ดนาสองรอบสามรอบพุ่นล่ะครับแถวนี้ อันนี้ก็จะทุ่งนาอันนี้ก็สิขึ้นเรือนใหม่ครับ สร้างมา เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังซอยกันแล้ว บางบ้านบางสวนก็สิมีป่าไผ่นำนี่ครับ ต้นไผ่ไว้กินหน่อต้นมะม่วงไว้กินผลไปจั่งซั้นนะครับ หม้องใดมีเฟียงหลายก็สิเก็บเฟียงเข้าไว้ในเล้าในฉาง อ่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้นำแน่เริ่มต้นการทำงานการเดินทางปีใหม่ครับ ลงพื้นที่หาลูกค้าบ้านบาก เบิ่งเอาความสวยงามมาฝากครับพี่น้อง สวัสดีวันนี้ครับ